พาพ่อแม่พักตรงนี้พี่อ้อ อะไรนะ จอมเทียน เขาชื่อว่าอะไร จอมเทียน ปาล์มบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ท แล้วก็มาเจอหาดเลย เดี๋ยวหนูจะพา พ่อหนูจะไปดูก่อนว่ามีอะไรให้กิน พ่อนั่งตรงไหนง่าย แล้วก็จะค่อย ว่าเพราะว่ายังไม่ได้เช็คอินเลย เขามีตึกเก่ากับตึกใหม่แฮะ คิดว่า ตึกเก่านี่คือแบบคนไม่ค่อยนี่แล้วอะเพราะว่ามันเป็นแบบ เก่าแล้วอย่างเงี้ยเนาะแล้ว อันนี้คืออะไรวะ อันนี้มันสูงกี่เมตรเนี่ย ไม่รู้ด้วยว่าสูงกี่เมตร 120 เซน เรา140เรา154ก็ เออเนี่ยแหละ ชั้น3มีแค่นี้แหละ ข้างๆก็เป็นคอนโดนะคะ โห ล้างมากเลย ถ้าอยาก private ก็มาตรงนี้นะ เราก็อยู่ตึกนี้แหละ เออเหมือนเป็นตึกเก่ากับตึกใหม่ ไม่เข้าใจว่าต่างกันยังไง แต่ตึกเก่าก็ อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรก็ไม่รู้ เหมือนดอกกระจงกระเจียว ตรงนู้นก็มีห้องฟิตเนสนะ ฟิตเนสอยู่ตรงนู้น เมื่อกี้เห็นคนนั่ง ไม่มีคนเล่นฟิตเนสแล้วหรอ เห็นไหม คือล้างเหรอ <laughs> Open hour ตั้งแต่7 โมงเช้าถึง7 โมงทุ่มหนึ่ง แบบอ่ะ นี่เหรอ Oriental Spa อ๋อเออเขามีสปาด้วย มันเก่าแล้วอะเนาะเหมือนคล้ายๆ <clears throat> ถ้าโรงแรมเก่าสมัยก่อนก็คือดังนะเนี่ย ก็คือเนี้ยเนี่ย เพราะมันเขียนว่า spa fitness center swimming pool function room นี่ Thai massage lobby เนี่ยข้างหน้าเขาก็สระว่ายน้ำเป็นแบบนี้ค่ะ อีแม่ฉันไม่มีความกล้าใดๆเลย เราอยู่ชั้น6 6 6 4 4เนี่ยสมัยนั้นก็5ลง5ดาว แล้วนี้มันเก่าแล้วเนาะ ฉันน่ะปวดขาข้างขวานะ เดี๋ยวจะไปซื้อ ที่รวบผมขึ้นแล้วก็กนอนั่งสองแถวไป นี่เดินได้ละ นี่มีกล้องทำงานหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่ากล้อง กัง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  41 ตารางเมตร อะไรซื้ออะไรไปนั่งเล่นข้างนอกนี่เองซื้ออะไร ไปก่อนสิแล้วค่อย กิน อ๋ออ๋อเอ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 อ มีคนอยากออกตลอดเวลาแล้วก็มีคนตื่นเต้นตกใจตลอดเวลา ฉันต้องเป็นเดอะแบก หลังประตูก็เป็นแบบนี้นะคะ ไหนๆก็ได้ถ่าย แล้วนะ แชมพูแล้วก็บาท เมื่อกี้ใช่เขาแบบเป็นกระตงกระต่ายอย่างนี้น่ารักเนาะเราก็เก็บเอาไว้ถ่ายรูปก่อนแบบเหมือนก็คล้ายๆแบบผ้าเช็ด แขนเขาเรียกว่าอะไรผ้าเช็ดตัวที่แบบชุบน้ำเช็ดตัว มีแปรงสีฟันด้วยนะตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามีแปรงสีฟัน ไหนลองแกะก่อน มีคอเกตด้วย ไม่ใช่ไม้ อันนี้เป็นโกนหนวด ก็เพิ่งซื้อโกนหนวดให้พ่อเมื่อเช้าซื้อแปรงสีฟันให้พ่อให้แม่เมื่อเช้าก็ มีหวีให้ ไม่รู้ว่า ก็เนาะไม่งั้นก็แต่ประหยัดตังค์แล้วนี่นะห้องน้ำแต่ เนาะอันนี้เราก็ตากผ้าแล้ว มันไม่มีไม้แขวนเสื้อเราเลยก็ตากอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่ได้เอาอะไรมาเยอะแยะ ทำอะไรจะเปียก
ไปกันชาร์จแบตก่อนแม่จะชาร์จให้เต็มวันนี้นาทีแม่รถเยอะมาก ไม่เหนื่อยสักทีเพราะว่าไม่ได้ไหน ไม่ได้อยู่ตอนนี้
นู่น อันนี้เป็นตึกเก่าแล้วนะ
แล้วโทรศัพท์
เบื้องต้นครับชาวบ้านครับในพื้นที่ชื่อคุณรัฐพงศ์ครับบอกว่าสนับสนุนการมีกางเกงลายแมวโคราชที่เป็นกระแสในขณะนี้แต่ส่วนตัวคุณรัฐพงศ์บอกว่ามองว่าไม่เหมาะสมครับภาพของปราสาทหินพิมายและประตูชุมพล
สองหน้าต่างคิดว่าอันนั้นน่าจะตึกใหม่กว่ากันน้อยนึง เพราะว่ายื่นลงไปตรงนู้นเลยไง มีหน้าต่างนี้กับหน้าต่าง บานนู้นนะบานหลังทีวี
เพราะว่าสัญญาของโคราชก็คือประตูชุมชนแล้วไปไว้ในกางเกงเนี่ยมันดูไม่น่านับถือนะครับ
เราก็
ถ้าไว้บนลายเสื้อหรือเป็นอยู่บนเสื้อหรือตรงชายเสื้อ อันนั้นโอเค แต่ถ้าไว้ในกางเกงไม่ขอสนับสนุนครับ ดูแล้วไม่เหมาะครับ แล้วก็ดูไม่น่าเคารพนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโคราชคู่บ้านคู่เมืองคือคุณย่าโมและประตูชุมชนเพราะฉะนั้น ต้องขอบอก
ตลาดมานั่งรถไปมาหา
ว่าถ้าจะทำอะไรควรคิดนิดนึง
คนต่ำ
อย่างแมวโอเคเราไม่ว่าแต่ถ้าประตูชุมชนไปไว้ในกางเกงขอบอกว่าอย่าทำครับ
เออแต่ไม่จะได้ จะไลฟ์สดไม่ได้
ทางด้านคุณอยู่เป็นผู้ที่โพสต์ลายโมโนแกรมนะโคราชโมโนแกรมเนี่ยนำมาเปลี่ยนเป็นกางเกงแมวนะครับแล้วก็
เป็นไรจะเปียก โรงแรมอยู่ตรงไหนอ่ะนี่ไงป้ายโรงแรม อะไรติ๊ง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  Sitta på sån här som liten minimus skulle man säga.